ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีธนู น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีธนู ด้านการงาน ระยะนี้สำหรับใครที่ปวดหัวกับระบบงานใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ ช่วงนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ ช่วงปลายๆจะเริ่มเห็นทางออกได้บ้าง สำหรับใครที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานในองค์กร มีเกณฑ์จะขอลาออกในช่วงนี้นะคะ ด้านการเงิน ระยะนี้อาจจะปวดหัวและเป็นกังวลกับการหมุนเงิน ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายและงดเดินทางไกลนะคะ เพราะมีเหตุเฉี่ยวชนทำให้เกิดอุบัติเหตุและเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงค่ะ ด้านความรัก คนรักของคุณที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ ถ้าคุณไม่ประคับประคอง มีเกณฑ์ให้ต้องเลิกราหย่าร้างกันได้ค่ะ และคนที่เจ็บที่สุดก็คือตัวคุณเองนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง 4G ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE สอบถามโทร 098-442-0234 หรือ add line ID @prvariety.